เปิดเผยตัวละครใหม่ในเกม Honkai Star Rail ผู้เล่นกำลังรอคอยตัวละครสวยงามนี้ชื่อว่า ดอกดาห์เลีย หรือ Constance ซึ่งจะเข้ามาเพื่อเพิ่มความสนุกในเกมผู้เล่นก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครนี้ได้อย่างละเอียด พร้อมทั้งภาพลักษณ์และความสามารถของเธอดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่น นอที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตาวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ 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 ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้น รำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาห์เลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญยอไอ ในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่ง งงสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเต้นรำและสื่อสารกับตัวละครอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องดอกดาเลียมีความสามารถพิเศษ ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมนอกโลกซึ่ง นางงอเป็นสิ่งสำคัญ